ถาบู คาถาบูชาผัว
รักผัวต้องให้ผัวหมดทั้งตัวหมดทั้งใจ รักผัวต้องอ่อนไหวผัวว่าไงต้องว่าตาม รักผัวต้องเคารพต้องประจบไม่วูมวาม รักผัวต้องคอยตามไม่วูมวามคอยเอาใจ รักผัวต้องอดทนผัวเป็นคนไม่ยอมใคร รักผัวต้องทำใจใช่ผัวใครใช่ผัวเรา รักผัวต้องหมั่นสวยเดี๋ยวจะซวยผัวไม่เอา รักผัวต้องคอยเฝ้าถึงผัวเมาก็ตามใจ รักผัวต้องฝึกฝนผัวเป็นคนชอบของใหม่ รักผัวต้องเข้าใจผัวไปไหนห้ามลำปาม รักผัวต้องแข็งแรงต้องมีทางให้วูมวาม รักผัวต้องทุกอย่างไม่ซักถามให้กวนใจ รักผัวต้องกล้าเสียยกให้เมียให้ผัวไป รักผัวต้องสนใจผัวเป็นไงต้องคอยดู รักผัวต้องพูดง่ายไม่โวยวายไม่ลบหลู่ รักผัวต้องเฝ้าดูหาอีหนูมาเอาใจ รักผัวต้องเชื่อฟังผัวเสียงดังต้องทนไหว รักผัวต้องรู้ใจผัวอยากได้ต้องหามา รักผัวต้องเป็นคนผัวเป็นเช่นเทวดา รักผัวต้องบูชาผัวมีค่ากว่าสิ่งใด รักผัวต้องรักเดียวอย่าไปเที่ยวรักผัวใคร รักผัวต้องแน่ใจผัวของใครก็ของมัน รักผัวต้องแน่วแน่ต้องรักแท้ผัวของฉัน รักผัวต้องยึดมั่นทุกข้อนั้นสำคัญเออ